หลักสิบประการเพื่อสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีสำหรับวัยผู้ใหญ่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี สำหรับวัยผู้ใหญ่การนอนหลับอย่างมีคุณภาพด้วยระยะเวลาเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญต่อการมีสุขภาพที่ดีไม่น้อยไปกว่าการรับประทานอาหารที่ดีหรือการออกกำลังกายและการดูแลสุขอนามัยที่ดี ในทางกลับกันการนอนหลับที่ไม่ได้คุณภาพและมีระยะเวลาที่ไม่เพียงพอนั้นก่อให้เกิดผลเสียต่อระบบภูมิคุ้มกันทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นกว่าปกติเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆนอกจากนี้ยังทำให้ง่วงในเวลากลางวันส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานและอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอีกด้วย เพื่อสุขภาพการนอนหลับที่ดีวัยผู้ใหญ่ต้องการการนอนหลับอย่างมีคุณภาพเป็นระยะเวลา เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง ในการนอนหลับแต่ละคืนจะเกิดวงจรการนอนหลับและการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาตามระบบของร่างกายขณะนอนหลับเริ่มตั้งแต่ล้มตัวลงนอนหลับตื้นหลับลึกจนถึงช่วงหลับฝันโดยในแต่ละรอบนั้นจะใช้เวลาประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ นาทีเพื่อสุขอนามัยการนอนที่ดีในแต่ละคืนควรนอนให้ได้ สี่ถึงห้า รอบการนอนหลับที่ไม่ได้คุณภาพและระยะเวลาไม่เพียงพอจะทำให้ง่วงนอนตอนกลางวันนอกจากจะส่งผลเสียกับการทำงานแล้วยังมีผลเสียกับสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจด้วยลองปรับพฤติกรรมตั้งแต่ตื่นเช้าจนเข้านอนและชั่วโมงการนอนให้เหมาะสมตามหลักสิบประการเพื่อสุขอนามัยการนอนหลับที่ดี หนึ่ง เข้านอนและตื่นนอนให้ตรงเวลาทั้งวันทำงานและวันหยุดเพื่อสร้างสมดุลกลไกการตื่นและนอนหลับ สอง รับแสงแดดในตอนเช้าอย่างน้อย สามสิบ นาทีเพราะแสงแดดเป็นตัวควบคุมนาฬิกาชีวิต สาม ไม่นอนในเวลากลางวันถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ไม่ควรเกิน สามสิบ นาทีและหลังบ่ายสามโมง สี่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอช่วยให้หลับง่ายและลึกขึ้นก่อนนอน สอง ชั่วโมงไม่ควรออกกำลังกาย ห้า หลีกเลี่ยงคาเฟอีนชา กาแฟ น้ำอัดลม ช็อกโกแลต อาหารมื้อหนัก สี่ ชั่วโมงก่อนนอนเพราะคาเฟอีนทำให้หลับยาก ตื่นบ่อย ส่วนอาหารมื้อหนักอาจทำให้ย่อยไม่หมด เกิดกรดไหลย้อนได้ หก งดแอลกอฮอล์ บุหรี่ สี่ ชั่วโมงก่อนนอน เพราะทำให้หลับลึกได้น้อยลงและไม่ต่อเนื่อง เจ็ด นอนบนเตียงนอนที่สบาย บรรยากาศที่เหมาะสม อากาศถ่ายเท ไม่มีแสงเล็ดลอด และเสียงรบกวนการนอน แปด ผ่อนคลายความวิตกกังวล เช่นนั่งสมาธิ เก้า ควรใช้ห้องนอนเพื่อการนอนเท่านั้น ไม่เล่นคอมพิวเตอร์ ดูโทรศัพท์ ดูโทรทัศน์ หรือทานอาหาร สิบ หากไม่หลับใน สามสิบ นาที ไม่ควรกังวล ควรลุกไปทำกิจกรรมอื่น แล้วค่อยกลับมานอนใหม่เมื่อง่วง ประโยชน์การมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีสำหรับวัยผู้ใหญ่ หนึ่ง ร่างกายได้พักซ่อมแซมส่วนต่างๆ สอง ช่วยในการหลั่งฮอร์โมน เสริมสร้างเนื้อเยื่อต่างๆ พัฒนากล้ามเนื้อและกระดูก ควบคุมรอบเดือน ผลิตน้ำนมหลังคลอด สาม ลดภาวะเสี่ยงโรคต่างๆ เช่นโรคอ้วน เบาหวาน โรคความดันโลหิต ไขมันในเลือด โรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง โรคซึมเศร้า เป็นต้น สี่ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ห้า เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน หก ควบคุมระบบภูมิคุ้มกัน ควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย อยากให้ทุกคนมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดี ดาวน์โหลดคู่มือการนอนหลับเพื่อสุขภาพที่ดี กองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และสมาคมโรคจากการหลับแห่งประเทศไทย